ชาลากมาประชนหลัก เกาะกูดซึ่งมีพื้นที่ล้อมอาณาเขตก็ไม่สนใจจะเอาพื้นที่ในอ่าวไทยมาแบ่งพื้นที่กับทางกัมพูชาเกินขอบเขต หลักการนี้เดี๋ยวผมจะโยนให้พลเอกประทีปพูดต่อนะครับแต่ว่า มันโยงกัน ถ้าหลักการใหญ่บนพื้นที่ปราสาทพระวิหารยังพลาดได้ พื้นที่ทางทะเลก็ เอาตามอำเภอใจที่กัมพูชาต้องการได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ นี่ฮะ เส้นสีส้มคือสิบสองไมล์ทะเลอย่างน้อยต้องล้อมรอบพื้นที่ที่เป็นชายแดนพื้นที่ที่เป็นบนบกเนี่ยนะครับเกาะกูดเนี่ยห้ามล้ำเข้ามากัมพูชาลากเฉยเลยครับ ชิดเกาะกูดแล้วก็จะเอาพื้นที่ทั้งหมดไทยต่างหากที่ยึดแบ่งเกาะกูดกับเกาะกงเท่าเท่ากันแบ่งครึ่งมุมและแบ่งพื้นที่เท่าเท่ากันมาเป็นพื้นที่ทางไทยกัมพูชาอย่างมีมาตรฐานสากลเพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นพื้นที่ทับซ้อนแบบนี้เกินความจริงไหมครับ เกินความจริงเราปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับในทางทะเล